อาชญากรรมมันมักจะก่อตัวขึ้นในความมืดของจิตใจมนุษย์เป็นเดือนๆหรือเป็นปีๆทิ้งร่องรอย ที่สามารถมองเห็นได้หากรู้ว่าต้องมองหาที่ไหนแต่จะเกิดอะไรขึ้นหากความชั่วร้ายมาโดยไม่มีคำเตือนไม่มีเหตุผลไม่มีแรงจูงใจ และไม่มีตรรกะ เพียงแค่แวบเดียวการพบเจอโดยบังเอิญเพียงครั้งเดียวคนแปลกหน้าคนหนึ่ง และชีวิตหนึ่งที่ดับสูญในชั่วพริบตานี่ไม่ใช่เรื่องราวของฆาตกเลือดเย็น แต่เป็นเรื่องราวของความชั่วร้ายที่อธิบายไม่ได้และไร้เหตุผล ซึ่งอาจซ่อนอยู่ในทุกมุมโดยทั่วไปอาชญากรรมรุนแรงไม่ได้เกิดขึ้นอย่างกระทันหันมักเริ่มจากสิ่งเล็กๆ และค่อยๆ พัฒนาไปสู่อาชญากรรมร้ายแรงแต่เรื่องราววันนี้เกี่ยวกับการกระทำรุนแรงสุดขั้วที่เกิดขึ้นโดยฉับพลัน โดยไม่มีแรงจูงใจ และไม่มีสัญญาณเตือนใด ๆ ซึ่งสร้างความตกตะลึงให้กับทั้งประเทศ บ็อบบี้แอนน์แม็กเลตเกิดในครอบครัวคู่รักหนุ่มสาวที่ใช้ชีวิตอย่างสงบทำงาน และสร้างความสุขของตัวเองเด็กหญิงมีพี่ชายชื่อลีครอบครัวทั้งหมดอาศัยอยู่ในเมืองเล็กๆ ชื่อเล็กแฮมพลีมัธประเทศอังกฤษบ๊อบบี้ถูกพูดถึงว่าเป็นเด็กสาวที่ใจดี และมีเสน่ห์เป็นที่นิยม และเป็นที่รักของทุกคนที่รู้จักเธอเป็นอย่างดีครอบครัวของเธอสนิทสนมกันมากและคอยสนับสนุนกันและกันนางเอกของเรื่องนี้เป็นเด็กสาวที่มีความสามารถด้านศิลปะ และความคิดสร้างสรรค์เธอรักดนตรีแนว alternative คุณสมบัติที่สำคัญของเธอคือความมุ่งมั่นมีแรงจูงใจสูง และรู้ชัดเจนว่าเธอต้องการอะไรจากชีวิต ดังนั้นหลังจากจบมัธยมปลายเธอตัดสินใจสมัครเข้าเรียนในวิทยาลัยเธอไม่มีปัญหาด้านวิชาการ จึงสามารถสอบเข้าได้อย่างง่ายดายความสามารถที่โดดเด่นของเธอทำให้เริ่มต้นตามความฝันได้โดยเป้าหมายแรกคือการเรียนด้านการออกแบบภายในเพื่อแสดงออกถึงความคิดสร้างสรรค์ของตัวเอง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บ๊อบบี้กำลังเป็นนักศึกษาวัย สิบแปด ปี และคบกับแฟนหนุ่มชื่อลูในวันเสาร์ที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน ซึ่งเป็นวันหยุดของเธอประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีบ๊อบบี้บอกพ่อว่าเธอกำลังจะไปหาแฟนหนุ่มของเธอเนื่องจากเธอไม่มีรถยนต์เธอจึงเดินไปยังป้ายรถเมล์ที่อยู่ห่างจากบ้านเพียง สี่ นาทีบนถนนแคมตันโรด ซึ่งมีป้ายรถเมล์ตั้งอยู่ขณะนั้นลูรอเธออยู่ในตัวเมืองซึ่งเป็นจุดที่เธอจะไปพบเขาเพื่อเดินเล่นด้วยกันมีพยานหลายคนที่รู้จักครอบครัวแม็กเลตเห็นเธอยืนอยู่ที่ป้ายรถเมล์ระหว่าง สิบแปดนาฬิกาห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาที เธอยืนรอรถเมล์และถ่ายรูปเพื่อโพสต์ลงสตอรี่ในโซเชียลมีเดียบ๊อบบี้ถ่ายภาพตัวเองพร้อมแคปชั่นว่าเธอรู้สึกหนาวมากหลังจากนั้นเธอก็ขาดการติดต่อซึ่งดูผิดปกติมากเพราะเธอมักจะติดต่อกับครอบครัวอยู่เสมอเมื่อไม่อยู่บ้านเธอจะไม่ปล่อยโทรศัพท์จากมืออย่างไรก็ตามไม่มีใครกังวลมากนักคิดว่าเธออาจจะแค่กำลังยุ่งหรือคุยกับใครบางคนเธอต้องเดินทางสั้นๆไปยังตัวเมืองไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้นระหว่างทางแต่เมื่อถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาลูโทรหาครอบครัวของบ๊อบบี้ที่โทรศัพท์บ้านถามว่าเธออยู่ไหนและออกจากบ้านหรือยัง แฟนหนุ่มบอกว่าเธอยังไม่มาถึงจุดนัดพบและเขาไม่สามารถติดต่อเธอได้พ่อแม่เริ่มตื่นตระหนกเพราะคิดว่าลูกสาวอยู่กับลูตลอดเวลาพวกเขาลองโทรไปยังโทรศัพท์ของเธอแต่บ๊อบบี้ไม่รับสายจากนั้นพ่อแม่เริ่มโทรหาเพื่อนและเพื่อนร่วมชั้นที่เธอมักใช้เวลาด้วยแต่ไม่มีใครเห็นเธอตั้งแต่พยานคนสุดท้ายเห็นเธอที่ป้ายรถเมล์โทรศัพท์ของเธอเงียบลงตั้งแต่โพสต์รูปในโซเชียลมีเดียและเธอไม่ได้ออนไลน์สิ่งเหล่านี้ยิ่งเพิ่มความกังวล โดยไม่รอให้สถานการณ์เปลี่ยนแปลงพ่อและแม่ติดต่อหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายและแจ้งความว่าลูกสาววัย สิบแปด ปีหายตัวไปตำรวจให้ความสำคัญกับสถานการณ์นี้อย่างจริงจังและเริ่มค้นหาบ็อบบี้ทันทีญาติยืนยันว่าพฤติกรรมเช่นนี้ไม่ใช่นิสัยของเธอจึงกลัวว่าเกิดเรื่องร้ายแรงนอกจากทีมค้นหาหลายทีมแล้วยังมีการใช้เฮลิคอปเตอร์เข้ามาช่วยและมีการสร้างกลุ่มในโซเชียลมีเดียเพื่อกระจายข้อมูลสมาชิกครอบครัวแม็กเลตทุกคนมีส่วนร่วมอย่างแข็งขันในการค้นหาพวกเขาสำรวจถนนและเส้นทางที่บ๊อบบี้มักใช้ภายในไม่กี่วัน กลุ่มในโซเชียลมีเดียมีผู้เข้าร่วมถึง หนึ่งหมื่นสามพัน คนส่วนใหญ่เป็นคนในพื้นที่เดียวกับที่เธอหายไปทุกคนมีเป้าหมายเดียวกันคือหาบ๊อบบี้ยิ่งไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับเธอมากเท่าไหร่ความกังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยของเธอก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นตำรวจและครอบครัวตรวจสอบพื้นที่ในรัศมีหลายกิโลเมตรรอบป้ายรถเมล์ครอบคลุมทั้งส่วนเมืองและป่าใกล้เคียงแต่ไม่พบร่องรอยใดๆตำรวจสอบปากคำพยานที่เห็นเธอที่ป้ายรถเมล์แต่ไม่มีข้อมูลใหม่พวกเขาเพียงช่วยยืนยันช่วงเวลาและสถานการณ์บางอย่างบ๊อบบี้อยู่คนเดียวดูสงบ และไม่แสดงอาการตื่นตระหนก จากการที่เธอไม่ไปถึงจุดนัดพบกับแฟนหนุ่มแสดงว่าเธอไม่ได้ขึ้นรถเมล์และไม่มีเหตุผลที่เธอจะทิ้งป้ายรถเมล์ไปโดยไม่มีสาเหตุ ขณะสอบปากคำพยานตำรวจพบชายคนหนึ่งที่พบหูฟัง AirPods และโทรศัพท์มือถือที่ป้ายรถเมล์ในเย็นวันนั้นเขามอบสิ่งของให้คนขับรถเมล์ที่มาถึงประมาณ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีโดยหวังว่าจะคืนให้เจ้าของได้สิ่งของถูกส่งต่อให้ครอบครัวแม็กเลตซึ่งยืนยันว่าเป็นของบ๊อบบี้ตำรวจตรวจสอบอุปกรณ์แต่ไม่พบข้อมูลใหม่สถานการณ์นี้ยิ่งทำให้ครอบครัวกังวลเพราะรู้ว่าเธอไม่น่าจะทิ้งสิ่งของและเดินจากไปแม้ว่าจะทำโทรศัพท์หล่นโดยไม่ตั้งใจเธอก็น่าจะลงจากรถเมล์ที่ป้ายต่อไปและกลับมาหาเธอมักฟังเพลงตลอดเวลาจึงไม่น่าจะทำหูฟังหายโดยไม่รู้ตัว สิ่งเหล่านี้ยิ่งเพิ่มความกังวลตำรวจเริ่มสงสัยว่าอาจมีคนลักพาตัวเธอจากป้ายรถเมล์หรือพยานคนใดคนหนึ่งอาจโกหกจึงสอบปากคำลูแฟนหนุ่มของเธอซึ่งดูเป็นชายหนุ่มธรรมดาและตื่นตระหนกเขาดูเป็นห่วงบ๊อบบี้และให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ อีกทั้งมีพยานและภาพจากกล้องวงจรปิดในเมืองยืนยันที่อยู่ของเขาการสืบสวนในทิศทางนี้ไม่ให้ผลลัพธ์แต่เวลาก็ผ่านไปซึ่งเป็นอุปสรรคต่อตำรวจและครอบครัวเธอไม่ใช้บัตรธนาคารตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ และยิ่งเวลาผ่านไปสถานการณ์ยิ่งน่ากังวล จากนั้นมีการแถลงข่าวครอบครัวของบอบบีร้องขอผ่านสื่อมวลชนเพื่อกระจายข้อมูลเกี่ยวกับลูกสาวที่หายไปแต่ก็ไม่ได้รับผลตามที่คาดหวังนอกจากข้อความเท็จ สองสาม ข้อความไม่มีข้อมูลเพิ่มเติมผ่านไปอีกหลายวันความหวังที่จะพบเธอยังมีชีวิตเริ่มลดลงช่วงเวลาวิกฤต สี่สิบแปด ชั่วโมงผ่านไปแล้วเธอไม่ติดต่อใครไม่ปรากฏตัวในโซเชียลมีเดียและไม่มีการทำธุรกรรมทางการเงินนักสืบคาดว่าการค้นหาคนหายอาจกลายเป็นการสืบสวนคดีลักพาตัวหรือฆาตกรรมแต่สถานการณ์เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีชายหนุ่มคนหนึ่งเดินเข้าไปในสถานีตำรวจเล็กแฮมเขาสวมหน้ากากและแจ็คเก็ตสะท้อนแสงซ่อนมือไว้ด้านหลังและบอกว่าเขาอาจเป็นคนที่ตำรวจกำลังตามหาเพราะเขาเป็นคนฆ่าบ็อบบี้แอนน์แม็กเลตเขาแนะนำตัวว่าโคดีเอ็กแลนด์อายุ ยี่สิบสี่ ปีเป็นมือกีตาร์และนักแต่งเพลงของวงอินดี้ร็อกท้องถิ่นชื่อรากูด้าและทำงานเป็นพนักงานจอดรถในเล็กแฮมวันนั้นขณะทำงานเขานั่งอยู่ที่เดิมทำหน้าที่ตามปกติแต่จู่ๆก็ลุกขึ้นและออกไปโดยไม่บอกเจ้านายเขาไม่บอกแผนการของตัวเองกับใครขณะเดินไปสถานีตำรวจ เขาส่งข้อความในโซเชียลมีเดียถึงคนใกล้ชิดบอกทุกคนว่าเขารักพวกเขาพฤติกรรมนี้ดูน่ากังวลคนเริ่มโทรหาเขาแต่โคดีไม่รับสายเมื่อถึงสถานีตำรวจเขาขอพูดกับนักสืบที่ดูแลคดีของบ๊อบบี้ขณะรอเขาดูประหม่าและหน้าซีดเมื่อนักสืบพาเขาไปยังห้องสอบสวนตอนแรกนักสืบไม่เชื่อว่าเขาเป็นผู้ร้ายคิดว่านี่อาจเป็นการสารภาพเท็จแต่เมื่ออยู่ในห้องโคดีสารภาพอีกครั้งว่าเขาฆ่าเธอเขาบอกว่าไม่อยากให้ครอบครัวของบ๊อบบี้ต้องทนทุกข์และยอมรับว่าเป็นผู้รับผิดชอบเพียงคนเดียวเขาสงบลงเกือบตลอดการสนทนาแทบไม่แสดงอารมณ์ แต่นักสืบเห็นน้ำตาในดวงตาของเขาเขาชี้จุดบนแผนที่ว่าสามารถพบร่างของบ๊อบบี้ได้ที่ไหนและนำตำรวจไปยังพื้นที่ป่าใกล้ชายหาดห่างจากเล็กแฮม สามสิบ กิโลเมตรพื้นที่นั้นเต็มไปด้วยพุ่มไม้หนาที่ยากต่อการค้นหาแต่หลังจากหลายชั่วโมงตำรวจพบนักศึกษาวัย สิบแปด ปีเธอไม่มีเสื้อผ้าและถูกทำร้ายร่างกายอย่างหนักนอนคว่ำหน้าอยู่ในโคลนบาดแผลของเธอถูกระบุว่าโหดร้ายเกินกว่าปกติมีรอยแผลฉีกขาดมากกว่า สิบสี่ แผลที่ศีรษะและใบหน้าเธอถูกทำลายจนต้องใช้บันทึกทันตกรรมเพื่อยืนยันตัวตน เห็นได้ชัดว่าโคดีพูดความจริงเพราะไม่มีทางที่เขาจะเดาตำแหน่งของร่างได้ถูกต้องโดยบังเอิญเขาสารภาพว่าเขามีแนวโน้มที่จะมีอารมณ์รุนแรงโดยปกติเขาควบคุมได้แต่ในเย็นวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนสถานการณ์ต่างออกไปเขารู้สึกตึงเครียดอยากออกจากบ้านเพื่อระบายอารมณ์จึงขับรถวนไปรอบๆเล็กแฮมเพื่อหาเรื่องโดยบังเอิญเขาเห็นบ๊อบบี้ยืนอยู่ที่ป้ายรถเมล์เวลา สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีเขาสังเกตว่าไม่มีรถหรือคนอื่นอยู่แถวนั้นจึงตัดสินใจลงมือเธอทำให้เขานึกถึงแฟนเก่าที่ความสัมพันธ์ไม่ลงรอยเขาขับรถไปอีกหนึ่งร้อยเมตรและจอดในที่ที่ไม่มีคนเห็น จากนั้นคว้าค้อนที่เก็บไว้ในรถเพื่อความปลอดภัยตามคำบอกเล่าของเขาในขณะนั้นเขารู้สึกเหมือนแยกตัวออกจากเหตุการณ์และมองทุกอย่างจากมุมมองบุคคลที่สามเขาแอบย่องไปทางด้านหลังป้ายรถเมล์และตีที่ท้ายทอยของบ๊อบบี้โดยไม่มีการเตือนเธอล้มลงทันทีได้รับบาดเจ็บที่สมองอย่างรุนแรงแต่ยังไม่หมดสติเมื่อเธอหันหน้ามาดวงตาของทั้งคู่สบกันเพื่อหลีกเลี่ยงการเห็นใบหน้าตื่นตระหนกเขาจึงพลิกตัวเธอเขาตั้งใจจะหนีเพราะเดิมทีไม่ได้วางแผนจะทำร้ายต่อแค่ต้องการระบายอารมณ์ต่อแฟนเก่าแต่เมื่อเดินกลับไปที่รถและหันมอง เขาเห็นเธอพยายามลุกขึ้นเขาจึงกลับไปลากเธอใส่รถฟอร์ดเฟียสต้าบนที่นั่งผู้โดยสารเธอไม่สามารถขัดขืนได้และถามว่าเขาทำร้ายเธอทำไมแต่โคดีเงียบเขาดันเธอลงไปในช่องวางเท้าเพื่อไม่ให้ใครเห็นแล้วขับรถออกไปเขาคิดจะพาเธอไปโรงพยาบาลแต่เริ่มลังเลเพราะกลัวถูกจับแทนที่จะช่วยเขาตัดสินใจจบเรื่องที่เริ่มไว้เขาขับรถไปสามสิบกิโลเมตรและจอดที่ลานจอดรถเวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีเขาคิดทบทวนสถานการณ์เธอบอกว่าเธอกลัวเขาตอบว่าเขาก็กลัวเหมือนกันเพราะไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อน จากนั้นเขาคว้าค้อนและตีที่ศีรษะและใบหน้าของเธอหลายครั้งเพื่อกำจัดพยานแต่ถึงแม้จะถูกตีเธอยังคงมีเสียงหายใจและส่งเสียงเขาตกใจกับความแข็งแกร่งของเด็กสาวตัวเล็กเขาตัดสินใจไม่ให้เธอมีชีวิตต่อไปจึงลากเธอที่ เลือดไหลไม่หยุดเข้าไปในป่าใกล้เคียงเขาเหยียบคอเธอเป็นเวลาหลายนาทีเพื่อให้แน่ใจว่าเธอเสียชีวิต จากนั้นเขายกศพที่ไร้ลมหายใจใส่ท้ายรถและขับไปยังพื้นที่ห่างไกลของเลคแฮมอีก สามสิบห้า กิโลเมตรถอดเสื้อผ้าและเครื่องประดับของเธอออกแล้วโยนร่างลงจากที่สูงประมาณ ยี่สิบ เมตรในพุ่มไม้หนาที่ย่านชายฝั่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีหลังจากนั้นเขาเหนื่อยมากจนคิดอะไรไม่ออกนอกจากการนอนจึงขับรถกลับบ้านและเข้านอนเวลา ยี่สิบสองนาฬิกา วันรุ่งขึ้นเขาไปทิ้งค้อนที่ใช้ก่อเหตุในหมู่บ้านห่างจากบ้าน ยี่สิบ กิโลเมตร และเผาเสื้อผ้าของเหยื่อรวมถึงเสื้อผ้าของตัวเองที่มีรอยเลือดสิ่งของที่เผาไม่ได้ถูกทิ้งที่กองขยะห่างออกไปหลายกิโลเมตรตามคำบอกเล่าของเขาวันต่อมาเขาไปสนุกกับเพื่อนๆซึ่งเมื่อถูกสอบปากคำเพื่อนๆบอกว่าเขาดูร่าเริงผิดปกติเขาหัวเราะและสนุกสนานมากกว่าปกติหลังจากกินดื่มเขาไปซ้อมดนตรีกับวงเพื่อนในวงบอกว่าเขาดูเป็นโคดีคนเดิมแต่ร่าเริงกว่าปกติโดยไม่มีใครรู้สาเหตุ เขาดูมีความสุขอย่างที่เคยเห็นเพียงครั้งเดียวในคอนเสิร์ตใหญ่ที่สุดของวงเมื่อปีก่อนวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน เขายังคงใช้ชีวิตปกติไปดูหนังที่โรงภาพยนตร์และบอกว่าไม่ได้คิดถึงการตายของเด็กสาวเขารู้สึกเหมือนเป็นนักแสดงในภาพยนตร์แฟนตาซีและรู้สึกว่าการฆาตกรรมนั้นเกิดจากคนอื่นที่เขาเพียงแค่รับรู้เขาโพสต์เกี่ยวกับการหายตัวไปของบ๊อบบี้ในโซเชียลมีเดียและบันทึกรูปภาพของเธอไว้จนเมื่อเห็นรายงานข่าวเกี่ยวกับบ๊อบบี้เขาถึงตระหนักว่านี่ไม่ใช่ความฝันความทรงจำเกี่ยวกับการกระทำชั่วร้ายถาโถมเข้ามาโดยปกติ อาชญากรรมรุนแรงเช่นนี้ไม่เกิดขึ้นโดยฉับพลันตำรวจจึงตรวจสอบประวัติอาชญากรรมของเขาและตกตะลึงเมื่อพบว่าเขาไม่มีประวัติใดๆเลยแม้แต่การกระทำผิดเล็กน้อยการตัดสินใจโจมตีเด็กสาววัย สิบแปด ปีอย่างกระทันหันและรู้สึกตื่นเต้นในวันต่อมาดูแปลกประหลาดมากโคดีไม่สามารถอธิบายได้ว่าเขาทำไปทำไมเมื่อถูกถามถึงแรงจูงใจเขาไม่เคยให้คำตอบที่ชัดเจนว่าทำไมเลือกบอบบี้ที่ยืนอยู่ที่ป้ายรถเมล์เพียงลำพังเขายืนยันว่าไม่มีแรงจูงใจทางเพศการชันสูตรยืนยันว่าเขาไม่ได้ข่มขืนเหยื่อการทำลายเสื้อผ้าเป็นไปเพื่อปกปิดตัวตนของเธอ ตำรวจตรวจสอบรถของเขาและพบหลักฐานมากมายมีคราบเลือดจำนวนมากในท้ายรถและที่นั่งผู้โดยสารซึ่งเขาไม่ได้พยายามทำความสะอาดตรวจสอบสถานที่ที่เขาทิ้งและเผาหลักฐานพบหลักฐานยืนยันคำพูดของเขาแม้ว่ากองไฟจะถูกทำลายแต่ที่กองขยะพบของมีเลือดเปื้อนซึ่งยืนยันว่าเป็นเลือดของบ๊อบบี้ข้อมูลตำแหน่งจากโทรศัพท์ของเขายืนยันทุกคำพูดของเขาน่าเสียดายที่ค้อนที่ใช้ก่อเหตุไม่พบแม้ว่านักประดาน้ำจะค้นหาในแม่น้ำใกล้หมู่บ้าน จากนั้นมีการค้นพบแรงจูงใจที่น่าตกใจตำรวจพบภาพถ่ายนองเลือดกว่า สามพัน ภาพในโทรศัพท์ของเขาภาพเหล่านี้ถูกอธิบายว่าน่าสยดสยองเหมือนฉากในภาพยนตร์สยองขวัญแสดงให้เห็นถึงความสนใจที่ผิดปกติในความตายการฆาตกรรมและฆาตกรโดยเฉพาะฆาตกตระต่องภาพถูกจัดเรียงเป็นโฟลเดอร์ตามชื่อที่เกี่ยวข้องกับฆาตกรชื่อดังเขาให้ความสนใจเป็นพิเศษกับภาพของเท็ดบันดีฆาตกรต่อเนื่องชาวอเมริกันและอาวุธที่เขาใช้ที่น่าสนใจคือเท็ดบันดีเลือกเหยื่อจากถนนมักเป็นคนที่อยู่ลำพังและทำให้หมดสติก่อนฆ่า การตรวจสอบประวัติการค้นหาในคอมพิวเตอร์ของโคดีพบการค้นหาเกี่ยวกับภาพเหยื่อของฆาตกรวิธีการฆ่าพื้นที่ห่างไกลและการวางแผนเส้นทางโดยเฉพาะในช่วงไม่กี่วันก่อนโจมตีบ๊อบบี้เขาดูเหมือนมีชีวิตสองด้านซึ่งเป็นเรื่องน่าตกใจสำหรับทุกคนที่รู้จักเขาไม่มีใครในวงสังคมของเขาคาดคิดว่าโคดีเอ็กแลนด์จะอันตรายขนาดนี้เขาไม่เคยพูดถึงความหลงไหลในฆาตกตระต่องแม้แต่ในวัยเด็กเขาไม่เคยแสดงความโหดร้ายหรือทรมานสัตว์แต่เป็นคนเงียบๆและไม่ก่อปัญหา นักสืบสรุปว่าการฆาตกรรมบ็อบบี้แอนน์แม็คลีออดเป็นความพยายามสนองความต้องการซาดิสและเลียนแบบฆาตกตระต่องแม้จะมีโอกาสแสดงความเสียใจหลายครั้งโคดีไม่เคยบอกว่าเขาเสียใจไม่ต้องการพูดคุยหรือขอโทษครอบครัวของเหยื่อ แม้ความลับของเขาจะถูกเปิดเผยเขายังคงหลบเลี่ยงคำถามเกี่ยวกับแรงจูงใจสื่อให้ความสนใจอย่างมากคาดเดาเหตุผลที่ทำให้เขาก่อเหตุรุนแรงดูแปลกที่ฆาตกรมักไม่เริ่มต้นด้วยการก่ออาชญากรรมกระทันหันแต่จะมีประวัติอาชญากรรมที่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆตำรวจถึงกับไม่เชื่อว่าเขาไม่มีประวัติจึงจัดการแถลงข่าวอีกครั้งเพื่อขอข้อมูลจากสาธารณชนเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่คล้ายคลึงกันแต่ก็ไม่พบข้อมูลเพิ่มเติม เนื่องจากโคดีรับสารภาพจึงมีการพิจารณาคดีโดยขั้นตอนย่อซึ่งช่วยลดความเจ็บปวดทางจิตใจของครอบครัวแม็กเลตพ่อและแม่ของบ๊อบบี้เข้าร่วมการพิจารณาคดีต้องการเห็นหน้าฆาตกรที่พรากชีวิตของลูกสาวฝ่ายโจทก์และจำเลยถกเถียงเกี่ยวกับแรงจูงใจและความโหดร้ายของการฆาตกรรมมีการคาดเดาว่าอะไรทำให้โคดีลงมือเขามีทุกอย่างเป็นนักดนตรีที่มีโอกาสประสบความสำเร็จกับวงแต่ตอนนี้ต้องเผชิญโทษจำคุกตลอดชีวิตฝ่ายโจทก์เน้นย้ำถึงความหลงใหลในคาตกตระตองและความโหดร้ายที่กระทำต่อบ๊อบบี้เรียกร้องโทษสูงสุด เพราะเขาเป็นภัยต่อสังคมและอาจฆ่าคนโดยไม่มีเหตุผลหากได้รับอิสรภาพฝ่ายจำเลยใช้ข้อเท็จจริงว่าเขาไม่เคยแสดงความก้าวร้าวหรือความรุนแรงมาก่อนและพยายามหาปัญหาทางจิตใจในอดีตเพื่อลดหย่อนโทษอ้างว่าโคดีมีวัยเด็กที่ยากลำบากและเผชิญความบอบช้ำทางจิตใจพบบันทึกจากโรงเรียนมัธยมว่าเขามีอาการสมาธิสั้นดิสเล็กเซียซึมเศร้าและวิตกกังวลตั้งสระแอเออร์ต่อวัย สิบเก้า ปีเขามีประวัติซึมเศร้า เจ็ด ปีที่บันทึกในประวัติทางการแพทย์ ตั้งแต่อายุ เจ็ด ขวบเขามีปัญหาการพัฒนาทำให้ถูกมองว่าเป็นเด็กที่มีความต้องการพิเศษถึงอายุ เก้า ขวบ เขาเริ่มมีความคิดอยากจบชีวิตตัวเองซึ่งทำให้แม่ของเขาตกใจแต่ไม่มีใครจริงจังกับเขาเขาไม่ได้รับการสนับสนุนจากครอบครัวหรือโรงเรียนขณะเติบโตเขาถูกทิ้งให้อยู่ลำพังมีอาการซึมเศร้าและเก็บตัวแต่ไม่หลงตัวเองเขาแสดงความเกลียดชังตัวเองมากกว่าความรักตัวเองฝ่ายจำเลยเชื่อว่าเขาแสวงหาการสนับสนุนแม้แต่การปรึกษานักจิตวิทยาแต่ไม่ได้รับการตอบสนองที่ต้องการการฆาตกรรมบ็อบบี้จึงเป็นจุดสุดยอดของความเข้าใจผิดที่ซับซ้อนนี้ฝ่ายจำเลยอ้างว่าความหลงใหลในฆาตกรรมและฆาตกตระตองในวัย ยี่สิบสี่ ปีมาจากปัญหาสุขภาพจิต เพื่อออกจากภาวะซึมเศร้าเขาดูภาพการฆาตกรรมซ้ำๆซึ่งประวัติการค้นหาของเขาในวันก่อนการโจมตีก็แสดงให้เห็นเช่นกันอย่างไรก็ตามอัยการยืนยันว่านี่ไม่ใช่ข้อแก้ตัวสำหรับการโจมตีโดยค้อนเขามีสติสัมปชัญญะและรู้ตัวว่าทำอะไรซึ่งได้รับการยืนยันจากผู้เชี่ยวชาญ ในการพิจารณาคดีตัดสินผู้พิพากษาตัดสินให้โคดีเอ็กแลนด์รับโทษจำคุกตลอดชีวิตแต่มีโอกาสได้รับการปล่อยตัวตามเงื่อนไขหลัง สามสิบเอ็ด ปีอัยการหวังว่าคณะกรรมการพิจารณาการปล่อยตัวจะไม่ปล่อยตัวเขาออกมาครอบครัวของบ็อบบี้แอนน์แม็กเลตสนับสนุนการตัดสินนี้พ่อและแม่บอกกับสื่อว่าพอใจกับคำตัดสินซึ่งจะทำให้โคดีถูกแยกจากสังคมและป้องกันโศกนาฏกรรมซ้ำรอยพวกเขายังพูดถึงความเจ็บปวดทางอารมณ์ที่ยังไม่เข้าใจว่าอะไรทำให้โคดีโจมตีบ๊อบบี้เธอเป็นเด็กสาวที่สงบ และสดใสไม่เคยทำร้ายใคร ตำรวจยืนยันว่าเธอกับฆาตกรไม่มีความเกี่ยวข้องกันและไม่รู้จักกันความเงียบและความเฉยเมยของฆาตกรทำให้เกิดความรู้สึกเจ็บปวดและสับสนจะไว้วางใจผู้คนได้อย่างไรหากคนแปลกหน้าสามารถหยิบอาวุธและโจมตีโดยไม่มีเหตุผล โคดีเอ็กแลนด์อยู่ในคุกแต่ถึงกระนั้นเขาก็ไม่พยายามหาข้อแก้ตัวเพียงพูดคำอธิบายที่ไม่สมเหตุสมผลเธอเหมือนกับ เขากระซิบเหมือนใครเหมือนผีจากอดีต หรือเงาที่มีเพียงเขาเห็น เราไม่มีวันรู้ว่าแท้จริงแล้วอะไรแวบผ่านใจเขาในวินาทีนั้นแต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือบ็อบบี้ไม่สมควรต้องตายเธอเพียงยืนรอรถเมล์เธอเพียงรอพบแฟนหนุ่มเธอเพียงใช้ชีวิตแล้วจู่ๆเธอก็ถูกตีด้วยค้อนและตอนนี้ทุกครั้งที่คุณยืนรอบนแพลตฟอร์มว่างเปล่าเดินในตรอกมืดหรือรอรถเมล์ในความเงียบลองนึกถึงว่าณที่ใดที่หนึ่งมีคนกำลังมองไปไกลโดยไม่รู้ว่านาทีนั้นจะเป็นนาทีสุดท้ายของชีวิต